เพื่อนๆ พี่ๆ ท่านใดที่สนใจเติมเกมนะครับ ทางเรามีร้านเติมเกมจอห์นชาวไร่มาให้บริการ ทั้งถูกทั้งสะดวกและปลอดภัย การันตีด้วยใบจดทะเบียนบริษัทอย่างถูกกฎหมาย มีเกมให้เติมมากมาย อาทิเช่น Ni no Kuni Cross World Forgot on VMix Apex Legends Mobile Crypto Ball Z on VMix Yogang Global Mia 4 A3 Steel Light และอีกมากมายหลายเกม ไว้ใจได้ สะดวกปลอดภัย หายห่วงแน่นอน ต้องร้านเติมเกมจอห์นชาวไร่ครับ เอาล่ะ สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนนะครับ อยู่กับผมต้นรักเช่นเคยครับ วันนี้เราจะมาอยู่กันกับเกม Yggdrasil The Origin นะครับสำหรับเกมนี้ก็จะเป็นเกมมือถือแนว Idle RPG จัดทีมต่อสู้นั่นเอง ตอนนี้เนี่ยจะเปิดโหลดบนสโตร์ไทยนะครับ แต่ว่าเล่นได้เฉพาะ Android ตัวเกมเนี่ยยังเป็นภาษาอังกฤษอยู่นะครับ แต่ว่าอนาคตจะเพิ่มภาษาไทยมาแน่นอนนะครับ แล้วก็ผมจะมีโค้ดมาให้ด้วยนะครับ จากทางเพจเล่นเกมไอดีนะ สามารถเอามาเติมได้นะครับ ในส่วนของการเติมโค้ดเนี่ยให้เรากดเข้ามาที่ตรงเมนูตัวเกมนะ ด้านขวาบนนะครับ ตรงนี้นะ ตรงรูปตัวละครเนี่ยกดติ๊กเข้าไป แล้วก็มาที่ในส่วนของนี่ครับ redeem code นะครับ กดติ๊กเข้ามาแล้วก็เอาโค้ดที่ผมให้ไว้เนี่ยตรงใต้คลิปนะครับ เอามาใส่ได้เลยนะ แล้วเราก็จะได้ของรางวัลมานั่นเองนะครับผม ส่วนภาษาอย่างที่บอกไปนะครับว่ามันจะมีภาษาไทยด้วยนะครับ แต่ว่าจะเพิ่มมาในอนาคตเห็นไหมนะตอนนี้ที่มีก็คือมีภาษาอังกฤษนะครับ ภาษาจีนนะครับ แล้วก็อินโดนีเซียนั่นเองเนี่ยภาษาไทยมันบอกว่า coming soon นะครับ โอเค ตามนี้นะ ทีนี้ในส่วนของตัวเกมนะครับ ก็มันจะเป็นระบบ Idle เนาะด้านหน้าตรงนี้นะครับ มันก็จะต่อสู้ไปเรื่อยๆเห็นปะเราสามารถที่จะกดรับของรางวัลจากกล่องตรงนี้ได้นะครับ ตามแบบฉบับของระบบ Idle เห็นไหมอ่ะกดรับแล้วก็เคลมไป เลเวลผมอัพด้วยนะครับ ได้เพชรมาด้วยนะเอาไว้เปิดกาชาอะไรประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ตัวเกมมันจะมีในส่วนของตรงนี้ด้วยนะเนี่ย System Setting นะครับ เรามาปรับได้นะครับ แต่ว่ามันไม่ได้มีให้เรามาปรับพวกกราฟิกนะ มันจะเป็นปรับพวกเสียงต่างๆเฉยๆนะครับ ประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศการเล่นกันก่อนแล้วกันนะครับ ค่อยมาดูเมนูที่มันมีด้านหน้านะ ตัวเกมไม่ได้มีเมนูอะไรสลับซับซ้อนมากมายนะครับอ่ะกดเข้ามาตรง Challenge ตรงนี้นะครับ โอเค อันนี้จะเป็นในส่วนของการจัดทีมก่อนเพื่อที่จะไปต่อสู้นะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะสลับสับเปลี่ยนตัวละครได้นะ ว่าจะเอาตัวไหนเข้าตัวไหนออกเห็นปะสลับการยืนได้ด้วยนะครับเนี่ยประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตัวเกมเนี่ยมันจะมีแบบว่าบวกโบนัสพิเศษด้วยเห็นไหม ถ้าเกิดว่าเราเอาตัวละครที่เขาบอกมานะครับลงไป มันจะมีบวกเพิ่มนะครับตามนี้นะ แล้วก็ด้านบนก็เหมือนกันนะครับ ตามนี้เลยเห็นไหมมันจะมีแจ้งนะครับ มันจะมีการแพ้ทางชนะทางกันด้วยนะครับ ตามนี้เนาะก็ลองดูแล้วกันนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะไปลองต่อสู้กันเลยดีกว่านะครับ มาจัดไปครับ challenge ตรงนี้ นี่ลุยเลยฮะการต่อสู้ก็ไม่ได้ยุ่งยากครับจะมีในส่วนของการเร่งความเร็วคูณ2นะครับผมเราสามารถกดเร่งความเร็วได้เห็นไหมมันจะต่อสู้เร็วขึ้นนะครับประมาณนี้ ถ้าเกิดว่าตัวละครเราเก่งพอเนี่ยนะครับมันสู้แป๊บเดียวก็จะสามารถผ่านได้แล้วนะครับผมเห็นไหมเมื่อกี้ผ่านไปแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวดูอีกสักด่านแล้วกันนะครับโอเคจัดไป challenge เลยนะครับพร้อมลุย นี่ ตอนนี้ผมก็กดคูณ2อยู่นะครับเห็นไหม รวดเร็วทันใจนะครับผม นี่ ใครที่ชอบแนว Idle เล่นแบบง่ายๆสบายๆนะครับก็โหลดได้เลยลิงก์เนี่ยอยู่ใต้คลิปแล้วนะครับ เฮ้ยตรงนี้มันทำไมตายยากจังวะ นึกว่าจะไม่ตายเรียบร้อยครับได้ของรางวัลมาประมาณนี้นะครับผมต่อมาเนี่ยนะครับเราจะสังเกตเห็นว่าจะมีจุดแดงๆบางอันเนาะอย่างนี้ครับเราสามารถรับรางวัล login ได้นะครับเป็นรางวัล login แบบออนไลน์อ่ะนะครับผมเห็นไหมมันจะมีบอกอยู่นะครับว่าเราจะต้องออนไลน์ไปอีกกี่นาทีเราจะได้ของรางวัลเพิ่มเติมนะครับแล้วก็เนี่ยของรางวัลดีที่สุดนะครับจะเป็นตัวละครตัวนี้ โอเคเลยนะครับผมกดเคลมไปก่อนนะครับได้เพชรมาเพิ่มเติมด้วยนะครับทีนี้เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของการเปิดกาชากัน ลิ้นจะพันกันละนะครับผมก็กดเข้ามาตรง city ตรงนี้นะครับนี่เลยแล้วก็ในส่วนของกาชาเนี่ยนะครับจะอยู่ตรงนี้นี่อันนี้นะฮะกดเข้าไป มันจะมีในส่วนของตู้กาชาเนี่ยจะมี3ตู้นะครับอันนี้จะเป็นตู้ที่เราจะต้องใช้ไอ้นี่ครับบัตรพิเศษตรงนี้นะฮะก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าได้มาจากไหนนะแล้วก็อันนี้นะครับจะเป็นตู้ที่แบบเปิดธรรมดานะครับเราสามารถใช้เพชรนะครับในการเปิดได้เห็นไหมแล้วก็จะมีอีกตู้หนึ่งนะครับอันนี้จะเป็นการใช้แต้มเพื่อนในการมาเปิดนะครับเดี๋ยวผมจะใช้อันนี้ครับใช้เพชรในการเปิดนะครับผมมันจะมีให้เราเปิดฟรีอยู่นะครับ10 ครั้งตอนเราเข้ามาเล่นตอนแรกนะโอเคมาจัดไปเปิดไปเลย confirm นี่อุ้ยได้ตัวละครดีอยู่นะครับตัวหนึ่งนี่ฮะได้มาแล้วประมาณนี้นะครับแล้วก็สามารถจัดทีมเอาไว้ได้นะครับว่าจะเอาตัวละครแบบไหนลงไปเนาะประมาณนี้นะครับนอกนั้นก็จะเป็นพวกเศษชิ้นส่วนทั้งหมดเลยเห็นไหมมันจะเป็นรูปเศษชิ้นส่วนขึ้นมานะครับแล้วก็ค่อยๆสะสมไปก่อนนะฮะตัวละครก็ออกยากเหมือนกันนะเอาจริงๆนะครับอุ๊ยอันนี้คืออะไรวะกล่องอะไรวะเนี่ยเปิดดูดิอ๋ออะไรไม่รู้อ่ะ2 ชั่วโมงโอเคนะครับเรียบร้อยทีนี้ก็เรามาดูในส่วนของตัวละครกันนะครับตัวละครที่เราได้มาใหม่เนี่ยจะอยู่ในนี้นะนี่ครับฮีโร่ นี่ครับผมตัวนี้เลยกดเข้ามานะครับแล้วเราก็สามารถเลือกอัปเกรดได้นะครับกดเข้ามาตรงนี้เนี่ยกดอัปเกรดไปนี่เห็นปะ มันก็จะอัพความสามารถแล้วนะครับแล้วตัวละครที่เราได้มาใหม่เนี่ยนะครับเรากดเข้ามาดูตรง Overview ตรงนี้นะ มันจะมีให้เรากด View ตรงนี้นะครับพอกด View เสร็จปุ๊บเนี่ยเราจะได้เพชรมาเห็นไหมฮะ เรียบร้อยประมาณนี้นะครับโอเคอย่าลืมดูด้วยล่ะตัวละครตัวใหม่ๆนะครับมันจะมีให้เรามากดรับหมดเลยนะครับสะสมเพชรเอาไว้แบบว่าไปเปิดกาชาเพิ่มเติมนะครับเนี่ยหรือว่ากด Overview ตรงนี้ก็ได้นะเนี่ยครับมันก็จะมีบอกนะครับว่าตัวไหนที่เรายังไม่ได้แบบ ดูนะครับเนี่ยอย่างนี้ฮะกดเข้ามา แล้วก็ทำการกดเข้ามาติ๊กเลย Overview นี่ครับเห็นไหมได้เพชรมาแล้ว ประมาณนี้เป็นต้นนะครับผมโอเค ในส่วนต่อมานะครับก็จะมีเมนูหลายๆอันนะที่ยังไม่ปลดล็อกนะครับอันนี้เราต้องเล่นไปไกลกว่านี้หน่อยนะครับ เดี๋ยวมันก็จะค่อยๆปลดล็อกมาเรื่อยๆนะครับผมอันนี้จะเป็นเมนู City เนาะแล้วก็จะมีเมนูในส่วนของตรง Adventure ตรงนี้นะครับนี่เข้ามาแล้วมันก็จะมีปลดล็อกตามระดับเลเวลนะครับเมื่อเราผ่านไปเรื่อยเนี่ยตามด่านดีไม่ได้ตามระดับเลเวลนะครับอย่างเช่นอันนี้จะต้องผ่านด่าน3-16 ก่อนนะครับถึงจะสามารถปลดล็อกแล้วก็เข้าไปเล่นได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นแบบว่าการ add เพื่อนเนาะเนี่ยส่งหัวใจให้เพื่อนได้นะครับ อย่างนี้เห็นไหมกดส่งไปนะครับผมสะสมไปเรื่อยแอปพลิเคชันอันนี้กดมีใคร add เข้ามาใหม่นะครับ ก็กดรับไปนะครับ ค่อยไปส่งแต้มเพื่อนกันอีกทีหนึ่งนะโอเค แล้วก็มีอะไรอีกแน่นะครับ เมนูต่อมานะครับนี่มาดูอันนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบว่า พวกตลาดนะครับขายของต่างๆนะครับ เราก็มากดเคลมของฟรีได้นะครับ แล้วก็ในส่วนอื่นๆนะขึ้นจุดแดงๆเนี่ยลองเข้ามาสำรวจดูก่อนนะครับ เพราะว่ามันจะมีของแจกอยู่สำหรับเกมแนวประมาณนี้นะครับโอเค เรียบร้อยเนี่ย นอกนั้นก็จะเป็นแบบว่าแพ็กเกจต่างๆนะครับ ที่จะมีขายเนาะนะครับ เป็นเงินบาทเลยเห็นไหม นะครับผมมีอะไรอีกอะนะครับ City นี่ก็ไม่มีละหมดแล้วนะครับผมอันนี้มันยังไม่ได้ปลดล็อกเนาะนะครับ Adventure ก็ยังไม่มีเหมือนกันนะครับกลับเข้ามาที่ตรงchallenge ตรงนี้นะครับ นอกจากนี้เนี่ยตัวเกมเขายังมีอันนี้ด้วยนะเนี่ยเห็นไหมมันเป็น quest นะครับให้เราไปทำกดเข้ามาดูนะครับ อันนี้เขาบอกว่าให้เราไปทำการอัพตัวฮีโร่ครับให้ถึงเลเวล15 แล้วก็กดไปเลยนี่ครับผมก็เดี๋ยวผมอัพตัวนี้แล้วกันให้ถึงเลเวล15เนี่ยอัพไปปึ๊บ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 โอเค ถึงแล้วนะครับ เมื่อกี้ก็คือ
I
จะผ่านแล้วนะครับในส่วนของ
must live up to older brother's expectations.
quest แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยเราจะยังสามารถที่จะอัพดาวตัวละครได้นะครับ อย่างเช่นตรงนี้เนี่ย
Ha! Your scornful countenance has piqued my interest.
ผมสามารถอัพดาวได้ก็กด เข้ามาที่ตรงนี้ นะครับ มีเศษชิ้นส่วนพอแล้วก็อัพไปปึ๊บเห็นไหม
The end,
อัพไปเลยครับผม
will be the Empire's.
โอเค เรียบร้อยนี่ได้ดาวมาแล้วเห็นไหมฮะความสามารถโอ้
I must live up to older brother's expectations.
โหเฮ้ย เยอะเหมือนกันนะเพิ่มขึ้นเยอะเหมือนกันนะครับโอเคเลยนะครับอัพไปอัพไปอีกนะครับเรียบร้อยประมาณนี้ถ้าเกิดอยากจะได้ใหม่ก็จะต้องไปลองสุ่มหา
Ha! Your scornful countenance has piqued my interest.
ดู นะครับผมโอเคเรียบร้อยนะลองกดเข้ามาดูในส่วนของตรงนี้ดิ quest เสร็จเรียบร้อยหรือยัง เอ้ยอันนี้อ๋อต้องอัพทั้งหมด6ตัวนะครับเราก็ต้องอัพให้หมดเลยนะครับถึงเลเวล15โอเคเดี๋ยวผมมาอัพใหม่ ตรงนี้ถึงเลเวล15เรียบร้อยต่อไป อุ้ย16ด้วย มันมีของแจกมาให้เราอัพเยอะอยู่เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวมันจะหมดนะครับก็อัพไปก่อนนะฮะนี่นะ โอเค เรียบร้อยเนี่ยตรงนี้ด้วยอ่ะ บางตัวผมก็ไม่ได้ใช้นะแต่ว่าผมอัพเฉยๆนะครับเรียบร้อยไหนลองกดออกมาดูซิ นี่ครับเห็นไหมผ่านแล้วเรียบร้อยครับก็กดเคลมได้เลยนี่ประมาณนี้นะครับแล้วก็อีกอันนึงนะครับเราจะต้องผ่านด่าน 2-9 นะครับเราถึงจะสามารถได้เพชรตรงนี้มานะครับผมมาตอนนี้ผมจะถึงด่าน 2-9 แล้วนี่หว่าอ่ะลองไปต่อสู้เลยแล้วกันงั้นนะครับโอเคจัดไปปึ๊บลุยตัวละครแบบชิวๆครับนะตอนนี้ครับผ่านได้อยู่แล้วเห็นไหมนี่ โอเคสบายสบาย เรียบร้อยครับผม โอเค 2-9 ผ่านแล้วฮะแล้วก็ดูเหมือนจะมี quest อะไรมาใหม่อ๋ออันนี้นี่เองโอเคกดตรง quest อ๋ออันนี้ก็จะเป็นอันใหม่เหมือนกันนะครับเป็น quest นะให้เรามากดรับของรางวัลเนี่ยกด claim all ได้เลยครับผม นี่โอ้ของแจกเยอะเหมือนกันนะเนี่ยทำเป็นเล่นไปนะครับแล้วก็อันนี้อะไรอ่ะ อ๋อกดตรงนี้ครับเอาเพชรที่เรามีอ่ะมาซื้อได้นะครับแล้วก็ต่อมาครับกด claim all เหมือนกัน โอเคนี่กล่องเปิดได้จัดไปโอ้มีของเยอะอยู่อันนี้ก็ claim all ไปนี่แน่โอ้โหเพียบครับกดรับ เรียบร้อยนะครับก็เป็นประมาณนี้แล้วกันเนาะในส่วนของตัวเกมนะครับใครที่สนใจก็สามารถโหลดไปลองเล่นได้นะครับผมเป็นเกมที่เล่นง่ายๆนะครับระบบ Idle ชิวๆไปนะครับกดรับของอุ้ยนี่ไอเทมต่างๆเรามาใส่ให้กับตัวละครได้เลือกเอานะว่าจะใส่ให้กับตัวละครไหนผมจะใส่ให้เป็นตัวไหนดีวะตัวนี้แล้วกันนะครับเนี่ยกดสามารถกด quick เฮ้ยตัวนี้ใส่ไม่ได้ ลองเลือกตัวอื่นดู มันจะมีให้เราเนี่ยกด quick equip แบบนี้ครับกด quick ได้เลยเห็นไหมความสามารถเพิ่มเติมขึ้นกระจุยกระจายนะครับผมประมาณนี้เนาะโอเคยังไงก็คลิปนี้นะครับถ้าผิดพลาดตรงไหนต้องขออภัยด้วยนะครับคนที่สนใจก็โหลดได้เลยลิงก์จะอยู่ใต้คลิปด้านล่างนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรอการแจ้งเตือนในคลิปถัดไปเนาะไว้ค่อยเจอกันใหม่นะครับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ไปแล้วครับสวัสดีทุกคนครับผม